กดติดตามช่อง The Star เก้าห้าสี่ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอดาวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวปีจอนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องพยากรณ์ของช่อง The Star เก้าห้าสี่ โดยหมอดาวดูดวงพยากรณ์ไพ่ยิปซี ยิปซีพลังบวกนะคะ ชาวปีจอนะคะ ชาวปีจอ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ นะ ชาวปีจอนี่นะคะ ชงเต็มๆเลยนะนะคะ ชงเต็มๆนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ไปแก้ชงนะคะ ไปทำบุญนะคะ ไปทำบุญทำทานเพื่อการที่แบบว่าเอาฤกษ์เอาชัยกับตัวเอง เอาสิ่งดีๆกอบโกยเข้ากับตัวเองนะคะ ปีชงคุณจะชงเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะคะ อย่าไปหวาดหวั่นนะคะ หรือว่าอย่าไปกลัวหรือว่าอย่าไปตื่นตระหนกนะคะ นะ ชงในลักษณะเนี้ย เอ่อ การที่แบบปีชงหรือว่าชงมากชงน้อยเนี่ยนะคะ อาจจะเกิดหรือไม่เกิดกับคุณก็ได้นะคะ ชาวปีจอนะคะ นะ คุณอย่าไปกลัวอย่าไปอะไรนะคะ ก็ใช้ชีวิตตามปกตินะคะ ไปไหว้พระไปทำสิ่งดีๆนะคะ ไปแก้ชงนะคะ ทำให้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเป็นการเริ่มต้นเอาฤกษ์เอาชัยเอาสิ่งดีๆเข้าตัวนะคะ ในการเริ่มต้นใหม่ของปีหรือว่าก็ทุกๆปีด้วยนะคะ การอ่านดวงของหมอดาวเนี่ยเป็นการอ่านแบบ general reading ไม่ใช่ดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง จะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างบางครั้งไม่ตรงเลยก็มีนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังคลิปนี้นะคะ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้าไปนะคะ ดึงดูดแต่พลังงานดีพลังงานบวกเข้าไปที่ตัวคุณนะคะ อันไหนที่ไม่ใช่ อันไหนคุณคิดว่าอันนี้ไม่ใช่ตัวฉันนะคะ ก็ผลักออกไปนะคะ ก็ขอให้รับชมรับฟังแต่สิ่งดีๆนะคะ อันไหนที่เป็นสิ่งดีๆก็น้อมรับไปนะคะ พลังงานดีๆน้อมรับไปนะคะ เอ่อ ก่อนที่จะมาฟังคำทำนายฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับหมอดาวด้วยนะคะ กดติดตามก็ทำให้หมอดาวมีพลังใจมีแรงใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับทางคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะ ที่เป็นแฟนคลับหรือไม่ได้เป็นแฟนคลับนะคะ ก็ขอให้เป็นแฟนคลับ <laughs> นะคะ เป็นไม่เป็นก็ขอให้เป็นนะคะ เออ นะคะ เราต้องคิดดีไว้ก่อนว่าเขาเป็นแฟนคลับเรานะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้กดกระดิ่งให้เราก็ตาม <laughs> เราก็ถือว่าการที่เข้ามาชมก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบดีแล้วสำหรับคนที่ทำนะคะ คนที่ทำคลิปนะคะ ก็มีพลังใจในการทำต่อไปนะคะ เอ่อ สำหรับคนที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวกับหมอดาวก็สามารถที่จะแอดไลน์นะคะ ที่ เอ่อ หมอดาวขึ้นไว้ให้นี้นะคะ เป็น คิว อาร์ Code นะคะ หรือแอดไลน์ ไอ ดี ก็ได้นะคะ คนที่ติดตามก็ขอให้ท่านทุกคนมีแต่ความสุขคิดสิ่งใดสมความปรารถนานะคะ ร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงนะคะ อ่ะ เรามา เปิดไพ่ชาวปี ปีจอหน่อยสิคะว่า จะมีอะไรเกิดขึ้นกับชาวปีจอในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ชาวปีจอเป็นอย่างไรบ้างคะ ชาวปีจอ <coughs> จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างคะ ชาวปีจอ การงานการเงินความรักของชาวปีจอ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชาวปีจอทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังคลิปนี้นะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชาวปีจอที่เข้ามารับชมและก็รับฟังคลิปนี้ค่ะ ชาวปีจอดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างคะ ชาวปีจอชาวปีจอเป็นอย่างไรคะ ชาวปีจอ ชาวปีจอจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด <coughs> ใบแรก สองดาบ ทางเลือกนะคะ การตัดสินใจ สองดาบ ทางเลือก การตัดสินใจนะคะ มีบางสิ่งบางอย่างนะ ให้คุณเลือก <coughs> หรือให้คุณตัดสินใจ จะมีอะไรเข้ามากระทบตัวคุณนะคะ คิงถ้วย ผู้ใหญ่ช่วยเหลือ The Star The Star ผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะคะ แปดถ้วยนะคะ มีการเดินทางนะ มีการเดินทางเกิดขึ้น The High Priestess โอ้ย มีสื่อสารจิตวิญญาณนะคะ ลางสังหรณ์แม่นยำนะคะ ลางสังหรณ์ดีงะ ลางสังหรณ์แม่นยำ เจ็ดถ้วย มีโครงการมีโปรเจกต์อะไรหลายอย่างให้ทำนะคะ หรือคิดที่จะทำ หกเหรียญ เห็นไหมคะ การทำบุญทำทานเกิดขึ้นอยู่แล้ว โอ้ย ชงยังไงให้รวย ชงรวยนะเนี่ย นะคะ ชงรวยนะเนี่ย นะคะ ชาวปีจอ นะคะ ชาวปีจอ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ช่วยเหลือเกื้อหนุนคุณนะ นะคะ ปีนี้คุณปีชงก็จริง แต่คุณจะชงรวยนะ คุณจะมีโชคมีลาภนะเนี่ย นะคะ ชง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จริงนะคะ แต่คุณจะเป็นลักษณะที่เทวดาประจำตัวของคุณหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวประจำตนของคุณนี้ท่านก็คอยช่วยเหลือเกื้อกูลคุณนะ นะคะ นะ คนไหนยังไม่ได้ไปแก้ให้ไปแก้ซะนะคะ นะคะ ให้ไปแก้ชงซะนะคะ จะมีแต่สิ่งดีๆ จะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับคุณในชีวิต นะคะ ชาวปีจอชงรวยนะเนี่ยนะคะ ชงรวยชงเฮงนะคะ ในเรื่องของการทำงานนะ มาดูการงานก่อนเลยนะคะ สองดาบเนี่ยนะคะ การงานคุณจะโดดเด่นมาก โดยเฉพาะคนที่ทำงานทางด้านการสื่อสารการติดต่อผู้คน นะคะ ติดต่อประสานงานผู้คนหรือว่าการทำงานทางด้านการค้าขายการออนไลน์นะคะ คนที่ทำงานค้าขายออนไลน์เป็นยูทูบเบอร์เป็นอินฟลูเอนเซอร์นะคะ หรือใช้อินเทอร์เน็ตนะคะ หรือว่าใช้การสื่อสารทางด้านออนไลน์เนี่ย ติดต่อผู้คนเป็นจำนวนมากเนี่ย คุณจะแบบดีมากนะคะ การงานที่เกี่ยวข้องกับของกินของใช้ของสวยงาม ต้องติดต่อผู้คน การงานการตลาด ติดต่อสื่อสารผู้คนบนโลกออนไลน์นะคะ จะประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงนะคะ The Star เนี่ยนะคะ ประสบความสำเร็จมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ คุณรอคอยความหวังอะไรดีๆนะคะ ในเรื่องดีๆจะเข้ามาหาคุณนะคะ ขอให้มีลางสังหรณ์ที่ดี ขอให้คิดแต่เรื่องดีไว้ นะคะ ขอให้คิดเรื่องดีไว้นะ ชาวปีจอนะคะ คุณอาจจะมีโปรเจกต์ มีอะไรหลายๆอย่างเลยที่คิดอยากจะทำในปีนี้ คุณมองว่าคุณชงคุณทำได้ไหม ทำได้นะ นะคะ นะคะ ชงแต่ก็ทำได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าได้รับความช่วยเหลือ ได้รับความสนับสนุนจากผู้ใหญ่ นะคะ มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ คอยช่วยเหลือสนับสนุนคุณ นะคะ ถึงแม้ว่าตัวคุณเองจะดูแบบเครียด ดูแบบว่าจะไหวเหรอ จะไปได้ไหม เออ จะทำได้หรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณจะมีความรู้สึกที่ว่าคุณจะทำได้ไหม จะทำไหวหรือเปล่า แต่จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือคุณในเรื่องของการงานนะคะ การงานของคุณเนี่ย คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานได้นะคะ ธุรกิจของกินของใช้ของสวยงาม หรือธุรกิจที่อยู่ในแวดวงที่เกี่ยวกับด้านครีเอทีฟทั้งหมดนะคะ บิวตี้ ความสวยความงาม เสื้อผ้าหน้าผม นะคะ สายอินฟลูเอนเซอร์อะไรก็ได้นะคะ อะไรที่เกี่ยวข้องกับครีเอทีฟทั้งหมด นะคะ ครีเอทีฟทั้งหมดนะ ของกินของใช้ของสวยงาม makeup artist นะคะ เสื้อผ้าหน้าผมทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ของกินของใช้ของสวยงาม makeup artist นักเขียน นักแสดง นะคะ คนปีจอ คนปีจอ คนที่อยู่ในแวดวงของนักเขียน นักแสดง นักครีเอทีฟ นะ พิธีกร เออ นะคะ สายอินฟลูเอนเซอร์ พิธีกร นักแสดงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ประสบความสำเร็จ มีชื่อเสียง มีผู้ใหญ่เห็นใจ มีผู้ใหญ่สนับสนุน มีผู้ใหญ่ให้งาน นะคะ มีคนให้งานนะคะ แล้วในปีนี้เนี่ย คุณจะหล่อ คุณจะสวยมากขึ้นด้วย คุณจะมีเสน่ห์นี่นะคะ เสน่ห์แบบลึกลับซับซ้อนน่าค้นหา นะคะ เสน่ห์แบบลึกลับซับซ้อนน่าค้นหาดูแบบเยือกเย็น โอ้ ดูแบบเชือดนิ่มๆอ่ะ โอ้ย นะคะ ดูแบบเชือดนิ่มๆนะคะ ชาวปีจอ เออ ชงแล้วรวยนะเนี่ยนะคะ ธุรกิจในเรื่องของ อ่า โรงแรมนะคะ จิวเวลรี่ ธุรกิจโรงแรม จิวเวลรี่ อพาร์ตเมนต์ real estate ขนาดเล็ก อะไรอย่างเงี้ยดีหมดเลยนะคะ โรงแรม จิวเวลรี่ ขายของที่เป็นลักษณะเป็น อ่า ของ อ่า ก็เรียกว่าอะไรอะ ของกรอบ <laughs> พวกที่เป็นจิวเวลรี่ที่แบบว่าของก๊อปของอะไรอย่างนี้นะคะ เครื่องประดับอะไรอย่างเงี้ย ของสวยงามอะไรอย่างเงี้ย เครื่องประดับของสวยงามของก๊อปของก๊อปไม่ก๊อปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือของแบรนด์เนมก็ได้นะคะ แบรนด์เนมก็ได้ จิวเวลรี่ แบรนด์เนมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่อ่าอะไรที่ของสวยๆงามๆนะคะ ธุรกิจ real estate ธุรกิจโรงแรม อพาร์ตเมนต์นะคะ ธุรกิจอพาร์ตเมนต์ หรือว่าธุรกิจโรงแรมขนาดเล็กนะ ดีมาก ปังมากนะคะ มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักนะคะ ประสบความสำเร็จนะคะ มีแต่คนชื่นชอบนะคะ โฮมสเตย์ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คนที่อยู่ในแวดวงธุรกิจที่บอกไปนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับทางด้านความสวยความงามเนี่ยนะคะ ศัลยกรรมพลาสติกอะไรต่างๆเนี่ย เจิดจรัสนะคะ ชาวปีจอนะ ซื้อง่ายขายคล่องดวงดีดวงเฮงนะคะ ในเรื่องของการงาน โดดเด่นมีชื่อเสียงลูกค้าไหลมาเทมานะคะ ลูกค้าไหลมาเทมาไม่ขาดสายธุรกิจดวงดีดวงเฮงนะ ปีหน้าเนี่ยนะคะ คนที่ทำทางด้านออนไลน์ก็ให้เสริมอัดออนไลน์เข้าไปเลยนะคะ ทำธุรกิจทางด้านออนไลน์ หรือว่าใช้การสื่อสารออนไลน์ให้มากยิ่งขึ้นนะคะ ธุรกิจโทรศัพท์เทคโนโลยีใหม่ๆอะไรต่างๆ อิเล็กทริกนะคะ เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์อะไรต่างๆเนี่ยนะคะ ปีหน้าเนี่ยเป็นปีที่แบบว่าคุณจะซื้อง่ายขายคล่องมีผู้ใหญ่ให้ความเมตตาสนับสนุนนะคะ มียอดเข้ามานะคะ เฮงๆปังๆ ค้าขายก็เฮงก็ปัง ขายดีนะคะ เป็นเทน้ำเทท่านะคะ สินค้าตอบโจทย์ลูกค้าเป็นที่ชื่นชอบของผู้คนเป็นจำนวนมากนะคะ ชาวปีจอชงเนี่ย โอ้โห รู้สึกว่าชง ชง ชงมีแต่คนชงรวยทั้งนั้นเลยนะ นะคะ นะ ในเรื่องของการเงินก็เฮงก็ปังค่ะ มีรายได้เข้ามาแบบว่าฟุกๆได้ด้วยนะคะ มีโอกาสถูกหวยนะคะ มีโอกาสถูกหวยถูกลอตเตอรี่จากความฝัน เลขจากความฝัน เลขโทรศัพท์มือถือนะคะ เสี่ยงโชค เสี่ยงดวงจากการไปทำบุญนะคะ เนี่ยนะคะ มีโชคมีลาภจากเลขธูปเลขปลายประทัดให้โชคนะคะ มีโชคลาภได้ด้วยนะเนี่ยนะคะ ดวงดีดวงเฮงนอกจากการขายของแล้วยังไม่พอยังมีโชคลาภจากการถูกหวยถูกลอตเตอรี่ได้ด้วยนะ นะคะ คนปีจอชงรวยนะ เออ ชงร้อยก็ชงรวยนะ ชงรวยนะคะ ชาวปีจอนะ ธุรกิจที่ว่าไปนี่โดดเด่นมากๆนะคะ คนที่เป็นหมอเป็นแพทย์พยาบาลนะคะ มีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ ประสบความสำเร็จดีนะคะ ในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ย คุณจะมีเสน่ห์ดึงดูดนะคะ คนโสดนะ คุณจะมีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามนะคะ อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้ด้วยนะคะ แต่ต้องดูให้ดีๆ เพราะว่ามันจะเป็นลักษณะที่เป็นมันไม่โสดจริงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณอาจจะเจอคนที่ไม่ได้โสดจริงนะคะ แต่เขาก็จะเข้ามา เอ่อ หลงคุณนะ เขาจะเข้ามาหลงงงงวยคุณนะคะ อาจจะมาแบบอยาก support คุณ อยากจะ เอ่อ สนับสนุนคุณ อยากจะ support คุณได้ด้วยนะคะ เพราะมี The High Priestess เนี่ยนะคะ นะ support อยากจะดูแล อยากจะเปย์อะไรอย่างเงี้ย ได้ด้วยนะ ชาวปีจอ เพราะว่าคุณมีเสน่ห์นะคะ คุณจะมีเสน่ห์น่าค้นหาลึกลับซับซ้อนนะคะ แล้วก็จะอารมณ์จะเป็นแบบแปรปรวนได้ด้วยนะคะ นะ อารมณ์แบบเหวี่ยงไปเหวี่ยงมา เดี๋ยวผีเข้า ผีออกนะคะ อารมณ์ผีเข้าผีออกได้ด้วยนะ นะคะ ในเรื่องของคนโสดนะ เดี๋ยวอยากโสด เดี๋ยวไม่อยากโสด อะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะเป็นอยู่อย่างนี้นะ เดี๋ยวก็จะแบบมีใจคนนั้น เออ ไม่มีใจคนนี้ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้ แต่บางทีก็จะแสดงออกว่าคนที่ชอบแสดงออกว่าไม่ชอบ เออ นะคะ คนที่ชอบจะแสดงออกว่าไม่ชอบ ไม่ให้เขารู้อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่มันก็เป็นอะไรที่ดึงดูดน่าค้นหานะคะ นะ ชาวปีจอนะ คนโสดนะ คุณจะแบบมีคนเข้ามาหาคุณมากหน้าหลายตา แล้วคุณจะแบบเสน่ห์รุนแรงมากนะ จะมีคนเข้ามาพูดคุยพบปะ อยากจะดูแล take care อยากจะ support อยากจะเปย์ เออ นะคะ ชาวปีจอนะ นะ แต่ก็ต้องระวังนะ คนที่เขาเข้ามาเขาก็ไม่เบานะ คุณก็ต้องระวัง ก็จะมีเจ้าชู้ได้ด้วยนะคะ ไพ่นี้รวมถึงในส่วนของทางด้านที่ เอ่อ แอล จี บี ที ได้ด้วยนะคะ คุณจะดึงดูดเพศเดียวกันได้ด้วยนะคะ เพศเดียวกันก็เช่นกันนะคะ คนที่เป็นเพศเดียวกันก็เช่นกัน คุณอาจจะมีคนที่อายุเยอะกว่าแก่กว่านะคะ หรือเป็นชาวต่างชาติด้วยมาสนใจคุณนะคะ คนโสดนะคุณเจอชาวต่างชาติได้ หรือว่าเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายคุณได้ด้วย มาสนใจคุณอยากจะดูแลอยากจะ support คุณเออนะคะ คนที่เป็นโสด คนมีครอบครัวมีคู่แล้ว คนมีครอบครัวมีคู่แล้ว คุณบางครั้งคุณก็จะอารมณ์เหวี่ยงใส่สามีคุณใส่ภรรยาคุณก็ได้เช่นกันนะคะ นะ อาจจะเป็นแบบว่าดูดีมีเสน่ห์ดึงดูดผู้คนเข้ามาหาอีกเนี่ย มันจะเป็นอย่างนั้นไป อ่า คู่ของคุณจะเป็นลักษณะเป็นอารมณ์แบบขึ้นขึ้นลงลงนะคะ ดึงดูดผู้คนเข้ามาหามีเสน่ห์ต่อคนอื่นได้ด้วยนะคะ ก็ต้องระวังนิดนึงอาจจะมีปัญหาในความทะเลาะเบาะแว้ง หรือว่าความไม่เข้าใจกัน หรือว่าความน้อยอกน้อยใจว่าแฟนไม่รักสามีไม่รักนะคะ รวมถึงทะเลาะกันได้ด้วยนะคะ แต่ก็ดีกันได้นะคะ ก็สามารถปรับความเข้าใจนะคะ หรือบางคนก็แบบว่า เอ้ย ฉันไม่ค่อยสนใจหรอกนะคะ คือจะยังไงก็แล้วแต่มีความไว้ใจกันนะคะ มีความไว้ใจกันว่า เออ ไม่เป็นไรเข้าใจ อ่า ได้ด้วยเช่นกันนะคะ สามารถที่จะ เอ่อ บางคนเขาไม่ได้สนใจตรงนี้นะคะ ว่า เอ้ย แฟนฉันอะไร คือปล่อยวางมองว่าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ก็ต้องดูด้วยระวังไว้ด้วยนะ ชาวปีจอนะคะ เพราะว่าคู่ของคุณก็เสน่ห์แรงนะ มันไป มันไปไอ้นี่คนอื่นเข้ามาหานะคะ ถ้าแฟนคุณไม่เล่นด้วยมันก็ดีนะคะ ดีไปนะคะ ชาวปีจอนะ <coughs> ในเรื่องของสุขภาพก็ต้องระวังค่ะนะคะ ระวังในเรื่องของโรคอ้วนนะ ทานเยอะนะคะ เบาหวานน้ำตาลนะคะ หรือว่าโรคที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมนะคะ โรคเครียดนะคะ โรคอ้วน แป้งน้ำตาล ทานเยอะกินเยอะนะคะ นะ ถ่ายทอดทางพันธุกรรมอะไรอย่างนี้นะคะ คุณเป็นปีชงที่ ที่ ที่ถือว่าดีนะคะ เนี่ยการงานการเงินคุณดีมีโชคมีลาภด้วยนะคะ เรื่องอุบัติเหตุอะไรก็ระวังนิดนึงนะคะ เดินทางกลางคืนนะคะ เดินทางกลางคืน นอนน้อยพักผ่อนน้อยนะคะ ก็ต้องระวังนะคะ ชาวปีจอนะ ถ้าคุณคิดว่าดวงนี้เป็นดวงของคุณก็สามารถพิมพ์น้อมรับคำทำนายให้กับหมอดาวได้นะคะ หรือมีอะไรก็พูดคุยกันได้นะคะ หมอดาวตอบทุกคอมเมนต์นะคะ สำหรับคลิปนี้หมอดาวก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ต้องขอขอบคุณและก็สวัสดีนะคะ